ผมขอร้องแล้วนะ ให้โอกาสผมเถอะ คุณทนเห็นลูกเรียกคนอื่นว่าพ่อได้จริงเหรอ
หมอไม่ใช่คนอื่น เขาเป็นสามีฉัน เป็นพ่อของลูก เธอนั่นแหละเป็นคนอื่น ปล่อย ปล่อย
ผมไม่ปล่อย จนกว่าคุณจะยอมรับความจริง คุณว่าผมเป็นเด็ก คุณนั่นแหละที่เป็นเด็ก ดื้อแล้วยังโกหกอีก
ฉันไม่ได้โกหก เด็กเป็นลูกของหมอ ปล่อย ปล่อย
ริสา หมอเขาบอกความจริงผมหมดแล้ว
อะไรนะ
เด็กในท้องเป็นลูกของผม ตั้งแต่หมอยุ่งกับแม่ของผม หมอก็ไม่ได้นอนกับคุณอีกเลย ริสา ผมรักคุณนะ แล้วผมก็รักลูกของเรามากด้วย ผมขอร้องแหละ คุณให้โอกาสผม ได้ดูแลลูกกับคุณเถอะนะ
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้
ทำไมล่ะ
เพราะถ้าฉันเลือกเธอ แล้วแม่เธอล่ะ
แม่เคยทิ้งผมไป แล้วคุณกำลังจะให้ผมทิ้งลูก เหมือนที่ผมเคยโดนทิ้งเหรอ
แต่เขาเป็นแม่ของเธอ
แล้วผมต้องตอบแทนบุญคุณแม่ ด้วยการที่ผมทิ้งผู้หญิงที่ท้องลูกของผมอยู่งั้นเหรอ
แต่ฉันยังมีหมอ ที่ต้องคอยดูแลความรู้สึกของเขา
ไม่แล้วริสา หมอเขาไม่อยู่กับคุณแล้ว
หมายความว่ายังไง
หมอเขาเซ็นใบหย่ามาให้คุณแล้ว แค่คุณเซ็น คุณกับหมอ ก็จะไม่เกี่ยวข้องเป็นสามีภรรยากันอีก
ทำไมหมอถึงบอกเธอ
เพราะหมอเขารู้ ว่าริสารักใครไง ริสา ก่อนที่ชีวิตผมจะมาเจอริสา ผมไม่รู้ว่าผมมีชีวิตไปเพื่ออะไร แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าผมจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อใคร เพราะงั้นริสา อย่าไล่ผมเลยนะ อย่าทิ้งผมไปอีกเลย ให้ผม ได้รักลูก ได้สอนให้ลูกเขารู้จักความรัก เหมือนที่แม่เขาเคยสอนผมเถอะนะ
เธอรู้ใช่ไหม ว่าฉันอายุเท่าไหร่
รู้
เธอรู้ใช่ไหม ว่าฉันแก่กว่าเธอมาก
ผมรู้
เธอรู้ใช่ไหม ว่าเธอกำลังจะมีเมียที่แก่กว่าเธอมาก
รู้
เธอรู้ใช่ไหม ถ้าเธอกอดฉันตอนนี้ เธอจะปล่อยฉันไปอีกไม่ได้
ผมรู้
เธอรู้ใช่ไหม ถ้าเธอทิ้งฉัน ฉันจะฆ่าเธอ
ผมรู้
ฉันจะให้โอกาส เธอได้ตัดสินใจอีกครั้ง
ริสา ผมไม่ได้อยากได้โอกาสตัดสินใจเลย แต่ผมอยากได้โอกาส ที่จะเป็นผู้ชายที่ริสารักอีกครั้ง ได้ไหม
รอจนจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย รถใคร มาทำไม
สวัสดีค่ะอาม่า เกดมาหาป้องค่ะ
เสียงใครอะ
ป้องไม่ได้อยู่ที่นี่
นี่อาม่าจะช่วยหลานแย่งเมียคนอื่นเหรอคะ
เกด
ลิสาไม่ใช่เมียของผมแล้ว ผมเซ็นใบหย่าให้เธอไปแล้ว
ได้ยินแล้วใช่ไหม ป้องไม่ได้แย่งเมียใคร ไม่เหมือนที่เธอแย่งผัวคนอื่น
อาม่า
เห็นฉันเฉยๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าฉันหูหนวกตาบอดนะ ฉันรู้ทุกอย่างว่าตั้งแต่เธอเอาป้องมาทิ้งเอาไว้เนี่ยเธอไปนอนกับผู้ชายอีกกี่คน
ก็เพราะว่าเกดมีผัวเฮงซวยอย่างลูกชายอาม่าไง ชีวิตเกดมันถึงได้เป็นแบบนี้
ฉันก็มีผัวเฮงซวย ฉันก็ทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวไม่เห็นต้องทำตัวเหมือนเธอเลย เพราะว่ามันไม่เกี่ยวว่าเธอจะมีผัวดีหรือผัวเฮงซวย ที่เธอได้เที่ยวไปนอนกับผู้ชายไม่เลือกหน้าเนี่ยมันเป็นเพราะความคันและทะเยอทะยานของเธออยากมีอยากได้เหมือนคนอื่นเขา
หยุดนะคะอาม่า อาม่าไม่ใช่แม่เกดแล้วที่เกดยังเคารพอาม่าอยู่ เป็นเพราะอาม่าเลี้ยงลูกชายของเกดมา แต่ตอนเนี้ย เกดกลับมาละ เอาลูกชายของเกดคืนมา
กลับมาแล้วเหรอ มาดูแลลูกตัวเองด้วยการจ้างคนไปกระทืบลูกเนี่ยนะ ออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่ฉันจะทนไม่ได้ ไป
เกดจะออกไป ต่อเมื่อเกดได้ลูกชายของเกดไปด้วยค่ะ
หยุดนะ
อาม่า
เกด เกด
ไป
เกดคุณหยุดเถอะ คุณไม่ได้รักลูกคุณหรอก ที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณแค่ต้องการเอาชนะลิสา ถ้าคุณรักลูกคุณนะคุณต้องปล่อยป้องไป เกด
นี่หมอ ถ้าหมออยากจะโง่ปล่อยเมียหมอไปมันก็เรื่องของหมอ แต่เกดไม่ยอมปล่อยให้ป้องเนี่ย ไปยุ่งกับนางลิสาแน่นอน
เกดเกดอย่าทำแบบนี้ เกด
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อาม่าถอยไปนะคะ
ไม่
อาม่า
แม่
นางลิสา เกด ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่งกับลูกฉันฮะ
อาม่า
อาม่า
อาม่า อาม่า
อาม่า
อาม่าครับ
อาม่า
อาม่า
ป้องป้อง
อาม่า
ต้องรีบพาม่าไปโรงพยาบาลละไปเร็ว
ป้อง แม่ขอโทษนะลูกแม่ไม่ได้ตั้งใจ
นี่แม่ทำร้ายผมไม่พออีกเหรอครับ
ป้อง
แม่ส่งคนมากระทืบผมไม่พอ แม่ทำร้ายอาม่าอีก
แต่ที่แม่ทำไปเพราะแม่รักป้องนะลูก
แม่ไม่ได้รักผมแม่รักตัวเองนะครับ
ป้องแม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ
เกด
แม่ขอโทษ
เกดพอได้แล้วปล่อยป้องเราต้องรีบพาม่าไปโรงพยาบาลแล้วนะ
แม่ขอโทษลูก
ถ้าแม่เข้ามาในชีวิตผมแล้วทำให้ผมเป็นแบบนี้ ผมไม่ต้องการแม่แล้ว
ป้อง
ไปเร็วป้อง
ป้องแม่ขอโทษป้อง
ไป ป้องเร็ว
ป้องแม่ขอโทษ
อาม่า อาม่า ถ้าแม่เข้ามาในชีวิตผมแล้วทำให้ผมเป็นแบบนี้ ผมไม่ต้องการแม่แล้ว
ลิสาเธอว่างไหม ฉันอยากให้เธอช่วย
เธอจะให้ฉันช่วยอะไร
ฉันอยากไปเยี่ยมอาม่า อยากไปขอโทษป้อง แต่ฉันไม่กล้าไป ฉันกลัวลูกเกลียด เธอพาฉันไปหน่อยได้ไหม นาลิสานะ ฉันขอร้องล่ะ เธออยู่ไหน เดี๋ยวฉันไปรับ ตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้ว เธออย่าทิ้งฉันไปอีกคนนะลิสา นะ
ผมมาเยี่ยมอาม่าที่โรงพยาบาล มีอะไรหรือเปล่าเข็ม
คือว่าลิสากำลังจะไปโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าจะไปกับเกดอะ
อะไรนะ ลิสาออกมากับเกดเหรอ
วิสาไปไหนกับแม่เหรอครับ
โอเค เข็มงั้นยังไงผมฝากเข็มดูสัญญาณมือถือของลิสาด้วยนะถ้าเกดเขาพาลิสาออกนอกเส้นทางมาโรงพยาบาลรีบโทรบอกผมนะ
กลัวเหรอ
เปล่า
ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันไม่ทำอะไรเธอทั้งนั้นแหละ ฉันไม่อยากให้ใครเกลียดฉันอีกละ
ฮัลโหล
วิสามากับแม่เหรอ แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว
กำลังไปโรงพยาบาลแต่รถมันติดอะ เดี๋ยวถ้าฉันถึงแล้วฉันโทรหานะ
ป้องโทรตามเหรอ
เขาแค่ถามเฉยๆเพราะว่าเห็นว่าออกจากบ้านตั้งนานแล้วยังไม่ถึงโรงพยาบาลสักที
ก็รถมันติดอะ ฉันว่าเราไปทางลัดดีกว่า
ทางลัดเหรอ
ใช่ ทางลัด
เกดพาลิสาไปไหนเนี่ย ฮัลโหล หมอคะ คือเกดพาลิสาไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ คือมันไม่ใช่ทางไปโรงพยาบาลอะ
เข็ม บอกทางมาว่าเกตพาลิสาไปทางไหน
นี่เราอยู่ที่ไหนอะ
ทางลัดไง
เกด
ป้อง นี่ ป้องจะห่วงอะไรนักหนาคะลูก แม่ก็กำลังพาลิสาไปไง ใจเย็นหน่อยสิลูก
เกด โทรศัพท์ฉัน
ฉันทำมันตกอ่ะ เอาไว้เดี๋ยวรถจอดแล้วเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะ
เฮ้ย นี่มันไก่ออกไปเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย ฮัลโหล ป้องเหรอ ตอนนี้ป้องกับหมออยู่ไหนแล้วอะคือเกดไม่ได้พาลิสาไปโรงพยาบาลอะแต่พาไปไหนก็ไม่รู้อะ
ตอนนี้ผมกับหมอกำลังขับรถไปตามที่พี่เข็มบอกแล้วครับ แม่พาลิสาไปไหนครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือพี่ก็ไม่แน่ใจอะเดี๋ยวพี่ขอลองเช็คดูอีกทีนะ
ครับ
นี่มันไม่ใช่ทางไปโรงพยาบาลแล้วนะ
อ๋อ ฉันจำผิดอ่ะ
เธอไม่ได้จำผิดหรอก เธอจะพาฉันไปไหน เอาโทรศัพท์ฉันมาฉันจะเปิดดูทาง เกด ได้ยินฉันพูดไหม เกด เกด
โอเคครับพี่เข็ม
ว่าไง
ตอนนี้แม่พาลิสาออกนอกกรุงเทพแล้วครับ เราต้องขับรถให้เร็วกว่านี้นะครับหมอ
ผมรู้แล้ว
เกด ขับให้ช้าลงกว่านี้หน่อยได้ไหม
กลัวเหรอ
ใช่ฉันกลัว
เธอกลัวอะไรล่ะ กลัวว่าเธอจะตาย หรือว่าลูกเธอจะตาย
เกด
ชีวิตเธอมันมีอะไรดีกว่าฉันนักหนาฮะ แต่หมอก็ยังทิ้งฉันไปหาเธอ ป้องก็อีกคน ป้องขาดความรัก ฉันก็อยู่ตรงนี้เพื่อเขา ทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่เขาก็ยังเลือกเธอ
ฟังฉันนะเกด
เธอต่างหากที่ต้องฟังฉัน ผู้ชายควรจะแย่งฉัน ไม่ใช่แย่งเธอ แต่ที่ทุกคนแย่งเธอ ก็เพราะว่าเธอท้อง ถ้าไม่มีมัน ฉันก็ไม่ถูกทิ้ง
เกด เกดปล่อยปล่อยฉัน ปล่อย ปล่อย
ในเมื่อโชคชะตามันไม่เข้าข้างฉัน ฉันก็จะต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวของฉันเอง
มึงคิดจะทำบ้าอะไรเกด
ในเมื่อฉันไม่มีความสุข คนอื่นก็อย่าหวังว่าจะมีความสุขเลย
เกด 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 ปล่อย ปล่อย
ลาก่อนนะเพื่อนรัก
เกด ปล่อย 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 เกด เกด
ฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา เพราะไม่มีวันและไม่มีทางที่เราจะเป็นดังเดิมช่วยนึกดูถ้าเธอเป็นฉันผ่านพ้นคืนวันมืดมนมาแล้วแล้วเธอจะยอมย้อนเดินทางเดิม